สวัสดีครับผมวันนี้ มา สาธิตวิธีการต่อใช้งานโมดูลชาร์จนะครับ 1 แอมป์นะครับตัวนี้ เป็น TP4056 นะครับผม ตัวนี้มีคนสอบถามมาเยอะนะครับว่าตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับวันนี้จะมาต่อให้ดูนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ ครับผมก็ ต่อง่ายๆตามนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็น รางชาร์จนะครับ ที่เราหาซื้อได้ทั่วไปนะครับจะเป็นขั้วลบขั้วบวกอันนี้เราก็กำหนดเอานะครับ การทำงานของมันนะครับมันจะทำงานการชาร์จเนี่ยมันจะทำการชาร์จอยู่ที่ประมาณ1แอมป์นะครับผมฉะนั้น หัวชาร์จของเรานะครับต้องมีกระแสชาร์จอยู่ที่ประมาณ1แอมป์ขึ้นไปนะครับมันจะทำให้การชาร์จเนี่ยเต็มที่มากขึ้นแล้วก็เต็มเร็วขึ้นนะครับผม แล้ว ตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยจะเป็นไฟเข้าอยู่ที่5โวลต์นะครับ ออกอยู่ที่ 4.2 โวลต์นะครับผม ตรงนี้นะครับตามที่ผมต่อนะครับเป็นต่อเข้าไปแบตนะครับบวกลบมันจะมีบอกอยู่ว่าบวกลบนะครับ อันนี้ก็ต่อบวกลบไปที่แบต ฝั่งนี้บวกลบ ฝั่งนี้เป็น5โวลต์นะครับบวกลบฝั่งนี้เป็น5โวลต์ บวกลบฝั่งนี้เป็น5โวลต์ เพราะว่าเวลาที่เราต่อกับ พวก switching power supply นะครับที่ต่อหลายๆตัวเรียงๆกันหลายๆตัวนะครับ เราจะต้องใช้เป็น switching power supply นะครับถ้าเกิดมันเยอะจริงๆ อันนี้ก็เลยเขาทำมาไว้เพื่อที่จะให้เราบัดกรีเข้าไปอันนี้ความจริงต้องบัดกรีนะครับแต่ว่าอันนี้ผมทำคร่าวๆนะครับเพราะผมต้องถอดออกผมก็เลย ใช้การหมุนนะครับ ติดไว้ ก็ตามนี้นะครับง่ายๆ ส่วนข้างๆนี้นะครับ มันเขียนว่าเอาบวกเอาลบนะครับตรงนี้คือไฟออกเพื่อที่จะเอา 4.2 โวลต์นี่ไปใช้นะครับ สมมุติว่า เราชาร์จเข้าไปนะครับ ชาร์จเข้าไปปุ๊บแล้วทีเนี้ย เราไม่ต้องการใช้ BMS ตัวอื่นนะครับที่จะมา โปรเทคถ่านนะครับ เราก็ใช้การต่อออกจากตรงเอาฝั่งขอบๆเลยนะครับเพื่อที่จะไปใช้งานกับพวก ไฟฉายแบตเตอรี่อะไรก็ ไฟ แบตหน้าอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เราครับคือเราต่อตัวเดียวมันจบเลยครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดู ปึ๊บ อันนี้จะขึ้นไฟสีแดงนะครับจะมีไฟสีแดงกับไฟสีฟ้านะครับไฟสีแดงคือชาร์จนะครับไฟสีฟ้าคือเต็ม โอเคเห็นเนาะ นี่ อันนี้นะครับถ้าเราถอดไม่มีแบตมันจะมีแดงกระพริบอยู่นิดๆนะครับ มันจะมีแดงกระพริบนะครับแล้วก็สีฟ้า แต่ถ้าตัวเต็มนะครับตัวนี้อันนี้เต็มนะครับ ปุ๊บ ตัวนี้เต็มไฟสีแดงจะไม่กระพริบนะครับจะมีแต่ไฟสีฟ้า ประมาณนี้